ตอนรับนี่คือเบอร์ฮิโก้ทักทายสิสวัสดีครับดิ สวัสดีครับ <laughs> ฮิโก้กำลังจะไปไหน
จะไปจะไปทาง
จะไปทางดินเขา ไปทำไมทางดินเขา
ทางนี้หาของ
อุ้ยรถมีสะดุดด้วย ถึงยังเนี่ยถึงยังเนี่ย ถึงยัง ใช่เหรอ ถึงยังเนี่ย ถึงยังอ่ะ ถึงยังอ่ะ เหรอรอให้ถึงก่อน ถึงยังอ่ะ เฮ้ยทำไมรถไปเองนะ มีเครื่องจักรคนนะหรือว่าจักรกล เฮ้ยขึ้นนะ นี่โก้แน่ใจเหรอจะให้พี่ขึ้นเนินเนี่ย มันขี่ขึ้นเลยนะ ฮึบจ้ะ อืดจ้ะ ฮิโก้ถึงแล้วเขาบอกว่าไง นี่ชัยชนะของฉันบอกสิ
นี่นะของฉัน
เออเป็นไง
นี่นี่จะรวย
ทิ้งเลยไหม
ไปถึง
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
เออเออ